สวัสดีครับก๊อฟครับตอนนี้ผมอยู่ใน W205 นะครับ วันนี้เรามาอัพระบบเสียงนิดนึงครับ ด้วยลำโพงของ GROUND Zero นะครับนำเข้าจากเยอรมนีครับ เป็นลำโพงตรงรุ่นนะครับใน Mercedes-Benz คันนี้นะครับ พร้อมบูฟเฟอร์นะครับถึง 2 ดอกทีเดียวครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของบูฟเฟอร์นะครับนี่ครับของ GROUND Zero ครับ แม่เหล็กอย่างดีครับ ยังไม่พอนะครับ เนื่องด้วยคันนี้ไม่มีแอมมานะครับ เราก็ติดตั้งในส่วนของแอมตรงรุ่นครับ T&W ครับ Plug and Play ครับ Pure Audio High End ครับ แล้วก็ Damp GROUND Zero นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตครับ สักครู่เดียว โอเคครับ W205 คันนี้นะครับ เราก็ทำการ damp ก่อนเลยครับ ของ GROUND Zero ครับ ประตูหน้าแล้วก็ประตูหลังครับ นี่ครับ โอเคครับ โอเคครับ ในส่วนของ tweeter นะครับ เราก็ใส่ tweeter ของ GROUND Zero นะครับ ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ โอเคครับ แล้วเราก็ใส่ลำโพงของ GROUND Zero ลงแผง W205 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ โอเคครับ W205 คันนี้เราก็ใส่บูฟเฟอร์ของ GROUND Zero นะครับ ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นะ ปลั๊กตรงรุ่นเลยครับ เรียบร้อยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะใส่แอมตรงรุ่นนะครับ อันนี้เราก็จะมีปลั๊กตรงรุ่นของเบนซ์นะครับ นี่คือปลั๊กเดิมของโรงงานนะครับนี่ครับปลั๊กเดิมนะครับ เราก็ มีปลั๊กตรงรุ่นของเบนซ์ครับ เราก็จะเสียบหลังวิทยุของเบนซ์นะครับ นี่ครับ ปลั๊กตัวนี้ครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟครับ ทึบเลยครับ นะครับ โอเค แล้วก็ สายอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เนี่ย เราก็จะเสียบ เข้ากับแอมตรงรุ่นนะครับ T&W ครับ Pure Audio High End ครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ แล้วเราก็ใส่ลำโพง GROUND Zero นะครับ แล้วก็ tweeter นะ ตรงนี้แผงไม่มีรู tweeter มานะ เราก็ทำการเจาะนะครับ โอเค แล้วในส่วนของปลั๊กนะครับ จะเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะเดี๋ยวเราดูครับ กึ๊บเลยครับ โอเค เรียบร้อยครับ โอเคครับ สวัสดีครับผมก๊อฟครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน W205 เป็นที่เรียบร้อยครับ กับสุดยอดลำโพงเสียงใส GROUND Zero ครับ ลงช่องเดิมหมดเลยครับ ใสเป็นประกายจริงครับท่านผู้ชมครับ เสริมด้วยแอมตรงรุ่นนะครับ T&W ครับ เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับท่านผู้ชมครับ เชี่ยเชี่ยจริงๆครับ โอเคครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจงานติดตั้งล้ำๆดีๆแบบนี้นะครับสามารถติดต่อผมได้ครับผมก๊อฟครับ 063-498-6168 ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจครับแล้วรอชมคลิปต่อไปครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ